Welcome back to English class, everyone. How's it going? How are you doing? How are you today? I'm great, thank you. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เราจะมาทบทวนคำศัพท์ทั้ง เก้า คำเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ด้วยกัน Let's get started. Okay, look at number one. What's the matter? ขอเด็กๆตอบเป็นประโยคเนาะ I've got I've got Okay, what's the matter?
Backache.
I've got a backache นั่นเองตอบเป็นประโยคเลยนะคะ ต่อไป next, what's the matter?
Cold.
แต่งประโยคให้คุณหน่อยค่ะ I've got a cold. ต่อไป number three, what's the matter?
Cough.
I've got a cough. Okay, number four, what's the matter?
Earache.
I've got an earache. Number five.
Headache.
I've got a headache. Number six.
Sore throat.
I've got a sore throat. Number seven.
Stomachache.
I've got a stomachache. Number eight.
Toothache.
I've got a toothache. Number nine.
Temperature.
I've got a temperature. Okay. What's the matter กับ I've got นะ ทีนี้เราวันนี้เรามาร้องเพลงด้วยกันดีกว่านะคะเด็กๆโอเค เพลงในหน้า <coughs> หน้านี้เนาะนี่เป็นเพลง เดี๋ยวเรามาฟังก่อนนะคะ เขาบอก listen and match then sing the song number one number two number three match กับเลข A B or C เนาะแต่ละคนเป็นอาการอะไรเนี่ยลอง match ให้ถูกต้องนะคะอันที่เราลองมาฟังเพลงกันเลยเนาะเพราะว่าเรา match ไปด้วยดีกว่า โอเค ฟังเพลง
Oh dear, what's the matter?
What's the matter with you, Tim? I've got a headache. Oh
ได้ยินเด็กได้ยินไหม Oh dear, what's the matter, Tim ใช่ไหม I've got a headache. Headache อันที่หนึ่งนี้ เด็กๆว่าเป็นใคร คนนี้ คนนี้ หรือคนนี้ headache headache ก็คือเจ็บหัวดังนั้นเป็นคนไหนคะ one two three ใครเจ็บหัว ปวดหัวก็คือคนนี้ใช่ไหมคะ อ่า นั่นเอง ต่อไป ฟังต่อนะคะ
dear, poor you.
Oh dear, poor you. น่าสงสารเธอจัง
Oh dear, what's the matter? What's the matter with Max? He's got a stomach ache. Oh dear, poor him.
What's the matter with Max? He got a stomachache. คนนี้ใช่ไหม เป็นผู้ชายแล้วเนาะง่ายมาก เคสสุดท้ายก็จะต้องเป็น Mary นั่นเองนะคะ Mary เขาเป็นอะไรคะเด็กๆ ฟังนะคะ
Oh dear, what's the matter? What's the matter with Mary? She's got a cough and a cold. Oh dear, poor her.
ถูกหมดเลยนะคะที่ลองมาดูประโยคด้วยกันนะคะ Oh dear, what's the matter เป็นอะไร What's the matter with you, Tim? เป็นอะไรเธอเป็นอะไรทิมนะคะ I've got a headache. เวลาเราได้ยินเขาบอกว่า โอ้ ฉันเป็น ฉันปวดหัว วิธีการที่เราจะบอกว่า โอ้ เธอน่าสงสารจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนแสดงความเห็นอกเห็นใจ เราจะพูดว่า poor you poor you พูดตามครูค่ะ P O O R Y O U poor you ว่าน่าสงสารเธอจังเลย น่าสงสารจังนะคะ ต่อไป เรามาดูประโยคด้วยกันค่ะเด็กๆประโยค วันนี้นะคะเราจะมาเรียนชวนเพื่อนไปทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับการอบอกตอบรับกับการปฏิเสธเนาะทีนี้โอเคดูประโยคคำถามอันแรกนะ Can you go จุดๆ today? อันนี้เป็นการชวนเพื่อนนะ เช่นนักเรียนอยากจะชวนเพื่อนไปว่ายน้ำนะคะ ก็เป็น Can you go swimming today? Can you go swimming today? Can you go swimming today? นะคะ Can you go แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมนะคะ เด็กๆสามารถเอาคำศัพท์ใน Unit one มาใส่ได้นะ เกี่ยวกับ fun sport ต่างๆ เช่น Can you go fishing today?
Can you go uh, running today? Can you go mountain biking today? Can you go skateboarding today? Can you go sailing today? Can you go kayaking today? นะคะ Can you go จุดๆ today นะคะ ถ้าเด็กๆไปได้ เช่นเพื่อนถามว่า วันนี้เธอไปว่ายน้ำไหม วันนี้ไปว่ายน้ำด้วยกันไหมนะคะ Can you go swimming today? ไปว่ายน้ำวันนี้ได้ไหมเธอไปเธอสามารถไปได้ไหม ถ้าเด็กๆจะบอกว่าได้ เราก็จะตอบว่า yes I can yes I can นะคะ แต่ถ้าเด็กๆบอกว่าไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น no I can't no I can't นะคะ ไปไม่ได้ yes I can no I can't yes I can no I can't นะคะ และที่เราก็จะเอาประเอาคำศัพท์ที่เราเรียนไปใน Unit หก นะคะ เราก็จะเอามาบอกว่าทำไมเราถึงไปไม่ได้ เช่นเราไม่สบายเราไปไม่ได้ก็จะไปบอก No I can't I've got a cold อ่ะ ลองดูประโยคตัวอย่างนี้นะคะ Can you go swimming today? Can you go swimming today? เธอไปว่ายน้ำวันนี้ได้ไหม เธอสามารถไปได้ไหม คนนี้เขาบอกว่า No I can't I've got a cold. No I can't I've got a cold. ไม่ฉันไปไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่สบายนั่นเองนะคะ โอเค Can you จุดจุดจุด today? Can you go จุดจุดจุด today นะคะ หรือว่าจะไม่เป็น go ก็ได้ จะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่น can you play Can you play game today? Can you play computer games today? Can you play TikTok today? อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Can you play football today? นะคะ Yes I can ว่าไปได้ No I can't แปลว่าไปไม่ได้ แล้วก็บอกเหตุผลเข้าไป I've got a cold. I've got a stomachache ฉันเจ็บท้อง I've got a headache ฉันปวดหัว I've got a toothache ฉันเจ็บฟันเป็นต้นนะคะ โอเคที่เรามาดูที่แบบฝึกหัดในวันนี้กันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะ เราจะทำ activity six กันนะคะ ก็คือลองดูรูปแล้วก็ตอบให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงไปไม่ได้เนาะ เด็กๆก็ลองดูในตัวอย่างที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง เป็นตัวอย่างนะคะ Can you go kayaking today? นะคะ อันนี้ก็ใส่ข้อ สอง ก็เป็นใส่ can you นะคะ can you can you can you แค่นั้นเอง เหมือนตัวอย่างเนาะ ต่อไปตอบก็จะต้องดูว่าเขาเป็นอาการเป็นอะไร แล้วก็เขียนตอบลงไปนะคะ No I can't ก็เป็น no I can't เป็น no I can't หมดเลย แล้วก็ให้เหตุผล I've got อะไร I've got อะไรนะคะ ดูตัวอย่างเราทำนะ ในหน้านี้เนาะ โอเค that's all for today. See you again next time. Bye.